คลิปนี้จะเป็นวิธีการกรอกนะครับโค้ดสำหรับ iOS อีกคลิปหนึ่งเนาะใครที่ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับหรือว่า Apple ID ผมจะยกตัวอย่างเป็น Facebook นะครับ เดี๋ยวล็อกอินก่อน ตอนนี้ก็ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ไม่ได้ดูเลยว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะ ถ้าเป็น Android นะครับ เรากดที่รูปโปรไฟล์เนาะ จากนั้นมาคำว่าศูนย์ผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนรหัสของขวัญ ผมอยู่ Warrior S10 นะครับ อันเนี้ย Android สามารถกรอกได้เลย แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ย ให้เรากดมาที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้ จะมีลิงก์กรอกโค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดเกม 6 โค้ด เรากดไปที่ลิงก์นะครับ จากนั้นถ้าใครที่ล็อกอินผ่าน Apple ID ก็กด Apple ID นะครับ ถ้าใครล็อกอินผ่าน Facebook ก็กด Facebook นะครับ แต่ถ้าใครที่ล็อกอินวิธีอื่นเนี่ย ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับ ลองไปดูได้ ผมจะล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ถ้าเราล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่า Apple ID เนี่ย มันจะง่าย เห็นไหมฮะ มันขึ้นเซิร์ฟให้เราเลยนะครับ S10 แล้วก็ชื่อตัวละคร เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้ตรงกับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่ โค้ดรางวัลก็จะมี Happy นะครับ 888 แล้วก็ข้างล่างจะเป็นรหัสยืนยันนะครับ ใส่ให้ตรงเนาะ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ตัวเป็นตัวอะไร M ใช่ไหม ถ่ายถอนสำเร็จนะครับ โค้ดที่เหลืออีก 5 โค้ดเนี่ย ไปดูที่คอมเมนต์เนาะ ตรงใต้ลิงก์กรอกโค้ดนะครับ แล้วก็กลับมาที่เกมนะครับ ของรางวัลมันจะอยู่ตรงจุดสีแดงเห็นไหมฮะ ตรงนี้ครับ เราก็ใส่ให้ครบแล้วก็มารับ